แล้วน้ำเข้าท่วมในพื้นที่ของชาวบ้านประชาชนได้รับความเดือดร้อนนะฮะ
อำเภอปรางค์กู่จังหวัดศรีสะเกษหลังฝนทิ้งช่วง
ล่าสุดผู้สื่อข่าวของเรานะครับคุณณัฐวุฒิปงลังกาตอนนี้อยู่ในพื้นที่ตำบลปากแวงเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะมี
ทำให้ต้นข้าวเริ่มแห้งตายเป็นไร่ ชาวนาเริ่มกังวล
ที่ระดับสอง
ทุกคนคงสงสัยใช่ไหมคะว่าธนาคารน้ำใต้ดินคืออะไร ธนาคารน้ำใต้ดินคือหลักการเติมน้ำไปเก็บในชั้นใต้ดิน โดยขุดบ่อในบริเวณพื้นที่น้ำท่วม น้ำขัง น้ำหลาก หรือจุดรวมของน้ำเพื่อกักน้ำให้ซึมลงไปในชั้นหิน เป็นการพักน้ำรวมไว้เหมือนธนาคาร แนวคิดนี้เป็นเสมือนการออมหรือกักเก็บน้ำต้นทุนไว้ใช้ในหน้าแล้ง หรืออุ้มน้ำในยามน้ำหลาก นับเป็นตัวอย่างของการบูรณาการความรู้ทางวิชาการ และภูมิปัญญาท้องถิ่นที่สามารถใช้บริหารจัดการน้ำได้อย่างยั่งยืน ธนาคารน้ำใต้ดินมีขั้นตอนดังนี้ ขุดบ่อให้ลึกถึงชั้นหินอุ้มน้ำ นำท่อ พี วี ซี มาวางตรงกลางบ่อเพื่อเป็นช่องระบายอากาศ จากนั้นใส่วัสดุที่หาได้ในพื้นที่ เช่น ท่อนไม้หรือเศษปูน มาเติมให้เต็มช่องว่าง ตามด้วยก้อนหินก้อนใหญ่และตามด้วยหินละเอียดอีกที เพื่อเป็นตัวกรองไม่ให้เศษดินหรือขยะเข้าไปอุดตันในบ่อ เมื่อฝนตกลงมาน้ำจะไหลสู่ชั้นใต้ดินโดยตรง ผ่านธนาคารน้ำใต้ดินระบบปิดที่ทำขึ้นมานั่นเองค่ะ ประโยชน์ของธนาคารน้ำใต้ดินนะคะ หนึ่ง ช่วยแก้ปัญหาน้ำท่วมได้ เพราะช่วยให้น้ำซึมลงใต้ดินได้ดีขึ้นกว่าเดิมค่ะ สอง ช่วยแก้ปัญหาภัยแล้ง เพราะสามารถสูบน้ำจากธนาคารน้ำใต้ดินใช้ได้ตลอดเวลาและตลอดทั้งปี สาม ช่วยแก้ไขปัญหาน้ำสกปรก เพราะธนาคารน้ำใต้ดินระบบปิดจะช่วยกรองน้ำให้สะอาดขึ้นนั่นเองค่ะ